วันนี้ทำพะโล้เธอ พะโล้สามไข่
ปอกไข่
มีไข่เป็ดไข่นกกระทาแล้วก็ไข่ไก่เธอสามไข่ไงทอมไข่เสร็จฉันก็ปอกไข่เรียบร้อยเธอ ปอกไข่เสร็จแล้วกันเนี่ยแบบนี้เลย เอาซีอิ๊วดำหวานมาเธอ แล้วก็มักมักมักใส่ในไข่เธอให้เป็นสีนี้สีออกดำดำน้ำตาลแล้วก็น่ากินนิดไหมได้หมูสามชั้นมากับหั่นหมูสามชั้นขนาดชิ้นเท่านี้นะเธอ โอเคเสร็จแล้วก็ใส่ในถาดแล้วเธอ ผัดหมูเธอ ผัดให้พอแห้งแล้วก็เอาสามเกลอติทิมใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดผัดคั่วคั่วให้พอหมูแห้งขนาดนี้แล้วก็ได้เลยนะ ต่อไปตั้งหม้อต้มน้ำเธอใส่น้ำไปกับสักเยือกนะ ต่อไปใส่เครื่องพะโล้เธอที่เตรียมไว้ป่วยกักอบเชยแล้วก็ผงพะโล้จากนั้นใส่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักสามช้อนเอาหวานๆนะเธอพะโล้ก็เน้นความหวาน ต่อไปก็เอาหมูที่ผัดจากในถาเล็กเดียวใส่ลงในหม้อได้เลยค่ะ ต้มสักเดียว แล้วก็เนี่ย ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานก็ใส่ไปเลยค่ะ ปรุงรสให้เสร็จเรียบร้อย ใส่ขนอหนึ่งคอนเธอ ป้อน้ำปรุงก็เธอ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ไข่ที่เราหมักไว้แล้ว ใส่ไปต้มสักเดียวนะเธอ ใช้เวลาสี่สิบห้านาทีต้มค่ะ
สี่สิบห้านาทีเคี่ยวครบแล้วบอกเธอพะโล้สามไข่ของฉันเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ